เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ จากการปฏิบัติการในการจับกุม กลุ่มแก๊งโอริโอนะครับซึ่งเป็นกลุ่มผู้เล่นเกม FiveM นะครับ จากการปฏิบัติการในครั้งนั้นเราได้มีการไปตรวจค้นที่บ้านของเยาวชนอายุ 16 รายหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เปิดแพลตฟอร์ม ในการขายข้อมูลส่วนบุคคล ให้กับประชาชนโดยทั่วไป และจากการตรวจค้นในวันนั้นนะครับเราพบข้อมูลเชื่อมโยง ของบุคคลที่มีการร่วมกันกับน้องอายุ 16 นะครับ ในการนำข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลของ บริษัทเอกชนรายหนึ่ง มา ขายในระบบ นะครับให้กับ บุคคลทั่วไปที่ต้องการทราบถึงข้อมูลของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง จากการขยายผลนะครับเราได้เข้าไปตรวจค้น บ้านของ นายวิชัยนะครับซึ่ง เราเข้าไปตรวจค้นพบ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับและข้อมูล ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับ ข้อมูลของ น้องอายุ 16 นะครับที่เปิด แพลตฟอร์มชื่อว่า Who Call นะครับ Who Phone ประทานโทษครับ Who Phone นะครับเพื่อที่จะ ขายข้อมูลส่วนบุคคลในลักษณะของ รายวัน รายเดือน รายสัปดาห์และรายเดือนนะครับให้กับบุคคลทั่วไปว่าหากใครต้องการที่จะดูข้อมูลส่วนตัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ย ให้ชำระเงินมาถ้าเป็นรายวันเขาก็จะส่งลิงก์นะครับไปให้เมื่อครบ1วัน ลิงก์ก็หมดอายุนะครับเป็นรายสัปดาห์ก็ส่งลิงก์ไปให้ นะครับเป็นรายเดือนส่งลิงก์ไปให้ ซึ่ง จาก พยานหลักฐานที่เราตรวจพบในการตรวจค้นเมื่อวานนี้นะครับ นอกจากตรวจยึดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก2เครื่องโทรศัพท์มือถือ2เครื่อง เรายังพบยาเสพติดนะครับ ประเภทที่1ไอซ์น้ำหนักประมาณ 1.8 กรัม และอาวุธปืนลูกโม่ขนาด .38 พร้อมเครื่องกระสุนปืนนะครับจึงได้จับกุม ในข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอาวุธปืน ส่วนข้อหาเกี่ยวกับการ เจาะระบบนะครับหรือแฮ็กข้อมูล ของบริษัทเอกชน เนื่องจากขณะนี้เราได้ประสานไปยังบริษัทเอกชนซึ่งเป็นเจ้าของข้อมูลแล้วนะครับ ยังไม่เข้ามาให้ข้อมูลกับทางตำรวจไซเบอร์เรา ทำให้เรายังไม่ทราบว่า รั่วไหลจากจุดไหนเพราะในส่วนของผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชน นะครับแล้วก็รายล่าสุดที่เราจับเนี่ย ยัง ไม่ยอมให้การถึง ข้อมูลที่ นำมาขายนะครับว่า ไปเจาะข้อมูลมาจากไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งเราจะได้ประสานกับบริษัทภาคเอกชน ต่อไปนะครับกรณีนี้ หากไม่เร่งมาให้ข้อมูลเนี่ยผมเชื่อว่าจะเกิดความเสียหายกับตัวบริษัทเองด้วยนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่ใช้บริการของบริษัทนี้ก็จะรู้สึกว่าข้อมูลส่วนตัวของตัวเองที่ให้กับบริษัทเนี่ยไม่ปลอดภัยมีการเก็บรักษาที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ ไปถึงบริษัทภาคเอกชนด้วยว่า ให้เร่งมาให้ข้อมูลกับเจ้าที่ตำรวจตามที่ได้นัดหมายกันไว้ด้วยนะครับคือในกลุ่มของวิชัยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งโอริโอโดยตรง แต่วิชัยเนี่ยเกี่ยวข้องกับน้องเยาวชน อายุ 16 ซึ่งเปิดแพลตฟอร์ม ฟูโฟนนะครับขึ้นมาเพื่อขายข้อมูลส่วนบุคคล โดย เราพบว่าทั้งสองคนนี้สามารถ เอาข้อมูลส่วนบุคคลของบริษัทเอกชนรายหนึ่งออกมาขายให้กับพี่น้องประชาชน นะครับซึ่งขณะนี้เราได้พยายามประสานไปยังบริษัทเอกชนรายนี้แล้วนะครับซึ่งผมก็พยายามจะไม่เปิดชื่อบริษัทแล้วนะ ให้เข้ามาพบเพื่อท่านจะได้มาคุยกับเราว่ามันรั่วไหลช่องทางไหนมันเกิดจากอะไร นะครับก็ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อมวลชนไปเลยนะครับว่า ให้เร่งเข้ามา เพื่อให้ข้อมูลจากเจ้าที่ตำรวจเพื่อจะได้ช่วยกันปิดกั้นไม่ให้ข้อมูลของท่านรั่วไหลไปถึงมือคนร้ายอีกต่อไปนะครับ
แล้ววิชัยเนี่ยคือเขาเป็นอดีตพนักงานบริษัทนี้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ สองคนนี้เป็นอยู่ในกลุ่มของคนชอบเล่นเกมเหมือนกัน นะครับ พอเล่นเกมนานๆเข้า เนื่องจากเป็นคนชอบศึกษาด้วย ก็ไปศึกษาหาความรู้ในโลกออนไลน์ซึ่งเราต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องมือนะครับมีองค์ความรู้ทั้ง ความรู้ที่ดีความรู้ สาย dark นะอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเต็มไปหมดเลย สองคนนี้ร่วมกันเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็มาร่วมงานกันในการ ขายข้อมูลส่วนบุคคลให้กับคนทั่วไปครับ ด้านการขนส่งครับ
ตรงนี้ถ้าบริษัทเอกชนนั้นไม่เอาข้อมูลมาให้เนี่ยมันจะมีความ
เดี๋ยวผมก็คงต้องพิจารณาว่าเหตุใดท่านถึงไม่มานะครับท่านไม่สนใจที่จะปกป้องข้อมูลของลูกค้าท่านเลยเหรอ เพราะถ้าท่านไม่มาเนี่ยท่านก็หรือว่าท่านรู้แล้วว่ามันรั่วไหลอย่างไรแล้วไม่ยอมให้การกับเรา นะครับ ก็คงต้องพิจารณาก่อนรอให้เขามาให้การก่อนนะครับ เพราะว่าเราก็ถือว่าเราประสานกับท่านนานแล้วนะครับท่านก็ไม่ยอมมาสักทีนะครับเวลาก็ล่วงเลยไปพอสมควรแล้ว และใน FiveM ซึ่งเราพบว่ามีบางเซิร์ฟเวอร์หรือบาง community ได้มีการทำผิดกฎของ Rockstar นะครับซึ่งมีนโยบายอย่างชัดเจนที่จะไม่อนุญาตให้มีการล่วงละเมิดการกลั่นแกล้งการข่มขู่ หรือการโจมตีระหว่างผู้เล่นสองผู้เล่นนอกเกม ผมจึงขอโอกาสนี้นะครับประชาสัมพันธ์ ไปยังพี่น้องนะครับชุมชนคนเล่นเกมออนไลน์ หากท่านพบว่าเกมใดนะครับมีเนื้อหาความรุนแรง หรือก่อให้เกิดการล่วงละเมิดการข่มขู่นะครับขอให้ช่วยกันสอดส่องดูแล นะครับหากพบให้แจ้งตำรวจไซเบอร์เรานะครับเพื่อที่เราจะได้ร่วมกันนะครับในการสร้าง อินเทอร์เน็ตนะครับให้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัย ไม่มีการสร้างความหวาดกลัวและการข่มขู่ ในโลกของอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะในชุมชนคนเล่นเกมออนไลน์นะครับอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยครับ และก็ได้มีการขยายผลไปสอบปากคำผู้เสียหาย
คุณผู้ชมครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากการ ขยายผลนะครับคุณผู้ชมถ้ายังจำกันได้เนี่ยนะครับก่อนหน้าเนี่ยก็มีการไป นะครับจับกุมตัวของนายปอนโอริโอนะครับเข้ามาที่นี่นะครับแล้วก็มาสอบปากคำซึ่งจุดนั้นน่ะมันก็ทำให้รู้ว่าข้อมูลที่ก่อนหน้านี้หลายคนสงสัยนะครับว่าไปเอาข้อมูลมาจากไหนยังไงนะครับคือตัวของนายปอนเองก็บอกว่าเขามีการไปจ้างแอดมินเพจนึงนะครับในการที่จะหาข้อมูลคือไปจ้างนะครับเยาวชนคนหนึ่งก็เลยมีการขยายผลไปแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทางตำรวจไซเบอร์เองก็มีการลงพื้นที่ไปนะครับแล้วก็ไป จับกุมไปดำเนินการตามกระบวนการแหละครับมีสหวิชาชีพในการไปสอบนะครับแล้วก็มีการไปตรวจสอบคอมพิวเตอร์จนกระทั่งพบว่ามีเรื่องของการเปิดขายข้อมูลจริงๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของการค้นหาที่อยู่อันนี้เขาก็รับจ้างนะครับแล้วก็การค้นหาข้อมูลบัตรประชาชนนะครับซึ่งข้อมูลที่ทางแก๊งโอริโอ้ FiveM ใช้ในการข่มขู่แล้วก็ออกไปตามตัวเหยื่อเนี่ยนะครับก็มาจากจุดนี้จริงๆนะครับอย่างที่ทางตำรวจไซเบอร์ได้แถลงเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับคือไม่ได้จบอยู่แค่เยาวชนคือณวันนั้นเนี่ยเมื่อประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราติดตามกันเนี่ยเราก็ยังรอผลอยู่แล้ววันนี้พอผลออกเนี่ยตำรวจเขาบอกว่าเขาเนี่ยขยายผลต่อแล้วก็ไปเจอว่ายังมีอีกหนึ่งบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันด้วยนะครับชมที่ทางตำรวจสรุปมาแล้วก็บอกว่าตอนนี้กำลังนะอยู่ระหว่างการขยายผลด้วยนะครับคือเขาก็ไปสืบทราบว่ามีนายวิชัยอายุ 31 ปีนะครับเป็นชาวนครราชสีมาแล้วก็พักอยู่ในกทมนี่แหละนะครับที่เป็นเจ้าของบัญชีเทเลกรามนะครับแล้วก็มีการนำกำลังพร้อมหมายค้นศาลอาญานะครับเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ตอนนี้มีการยึดนะครับทั้งโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือแล้วก็ทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็ยังไปเจอยาเสพติดนะแล้วก็อาวุธปืนด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการคุมตัวมาสอบสวนก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะได้ความคืบหน้ายังไงแต่ว่าอย่างน้อยแหละเราได้รู้แล้วว่าข้อมูลส่วนหนึ่งที่แก๊งโอริโอนำมาเนี่ยมันก็มาจากเครือข่ายนี้จริงๆนะครับที่ข้อมูลหลุดไปส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เราก็ยังคงรออยู่ก็คือผลหลังจากที่กรมการปกครองนะครับทราบว่าข้อมูลทะเบียนราษฎร์มีการเข้าไป สืบค้นจริงๆนะครับไม่เกินสัก15วันหรือว่าสักประมาณต้นสัปดาห์หน้านะครับเราก็น่าจะได้ทราบแล้วว่ามีเจ้าหน้าที่รายใดที่เป็นคนเข้าไปสืบค้นข้อมูลนะครับซึ่งถ้ามีความคืบหน้าทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวนินจารายงานชมได้ทราบแล้วก็ติดตามนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นสำหรับประเด็นเรื่องของข้อมูลที่หลุดออกไปแล้วก็การขยายผลในเครือข่ายนี้ครับช่วงนี้ก็คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้นะครับผ่านทาง3ช่องทางนะครับคือบางวันเนี่ยถ้าเกิดว่าชนเวลาในรายการของกระแสนี้ก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ชนเนี่ยก็มีการไลฟ์นะครับก็ฝากไว้3ช่องทางนี้ด้วยแล้วกันนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ใน TikTok โหนกระแสครับคุณผู้ชมส่วนใน Website โหนกระแส .com นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถไปอัปเดตข่าวสารได้ตลอด 24 ชั่วโมงเข้าไปอ่านกันนะครับก็ก่อนจากกันไปนะครับคุณผู้ชมขอบคุณน้ำหอมมาดามฟินด้วยนะครับนี่ที่สนับสนุนภารกิจการรายงานแล้วก็รายงานสดของทีมข่าวโหนกระแสนะครับช่วงนี้นี่ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะธพลพิมลนาถเกษราถ่ายภาพพัชรประพลพุ่มประพันธ์ทีมข่าวโหนกระแส รายงานสดจากตำรวจไซเบอร์เมืองทองธานีช่วงนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟินเผยเสน่ห์ในตัวคุณกลิ่นหอมติดทนไม่เหมือนใคร